โอเคคุณแม่มาสาธิต การ ผูกผ้าพันคอ เอามาเนี่ยเอา
เอา ลงมาหน่อย โอเค
ใครทำไม่เป็นดู ใครที่ทำเสร็จแล้ว ช่วยเพื่อนนะครับ รอน สู่เขา รู้จักคำว่ากิ๊กไหมกิ๊กอ่ะ ประมาณหนึ่งฝ่ามือหนึ่งฝ่ามือ ไม่ใช่ฝ่ากว้างนี่นะ เอาฝ่าหุ่งๆอย่างเงี้ย พอสวยงาม แต่บางคนแบบกว้างพออย่างจานกับโล่งอ่ะ เอาอีกหน่อยนึงก็ได้ครับเอาอีกหน่อยเอาถึงต้น ใส่หมวกได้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  ซุปเนี่ย ใส่หมวกเนี่ยคุณต้องซุปเอาจากหน้าผากขึ้นมา
ต่อไปหมู่สี่กองสองนะครับครูวลินทิลากับครูทิติรัตน์นะครับ6 คนครับยกมือ6 คน เอาหมู่หนึ่งเลยเนาะ
หมู่หนึ่งยกก่อน6 คน
อย่างของลูกเสือมีทั้งหมดกี่ข้อ กฎมีกี่ข้อ บอกไปเลยดิขออีกหน่อยเด้อ มีเท่าไหร่ มี10 ข้อ นะมีเกียรติเชื่อถือได้ ที่สองนั้นลองลงไป จงภักดีในผู้มีพระคุณกฎข้อที่สามนั้นบำเพ็ญบุญช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นเรื่อยไปนะเธออย่าลืมอย่าลืมนะนะเธออย่าลืมอย่าลืมกฎข้อที่สี่นี้หน้าที่คนเป็นมิตรกับคนทั่วไปกฎข้อที่ห้าทำว่าเอาไว้มารยาทใสกับให้งามงามกฎข้อที่หกนรกไม่ตามเพราะน้ำใจงามกรุณาสัตว์นั้น นะเธอตบมือเลย นะนะเธออย่าลืมอย่าลืมกฎข้อที่เจ็ดจงเชื่อจงฟังในคำสั่งโดยดุษฎีกฎข้อที่แปดที่นี้ไว้สิลูกเสือไม่หนีต่อความยากลำบากกฎข้อที่เก้าทำไว้ยำยากจะไม่ลำบาก เงินทอง ยากดีกฎข้อที่10ประพฤติความดีทั้งกายวจีมโนพร้อมกันนะเธออย่าลืมอย่าลืมนะนะเธออย่าลืมอย่าลืม ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่าข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ข้อสองข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อข้อสามข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
มีไหมลูก
อันนี้คือศีลของลูกเสือนะ ศีลของลูกเสือทั้งหมด
มีก่อน
เอามาใช้
ดูนะ
กับค่ายนี้ ค่ายนี้นะ หรือว่าเป็นตัวของเราเลย แต่ถ้าคนทั่วไปมาคารวะเนี่ยเขาจะเอาอะไรศีลห้าใช่ไหม ต่อไปนะครับถ้ามีกองมาขึ้นมานะครับสวัสดีครับให้ลุกขึ้นยืนครับขอบคุณครับ
นั้นจำไว้มัน ข้อนั้นสำคัญ ข้อนั้นสำคัญ ลั่นวาจาไว้ ข้อ รักชาติศาสน์กษัตริย์ข้อสองช่วยเหลือผู้อื่นได้ ข้อสามทำไปตามกฎ10 ข้อของลูกเสือเหลือนั้นมากเหลือฉันขอสัญญา หากจะทำสิ่งใดต้องทำให้ได้ดังคำปฏิญาณ หากจะทำสิ่งใดต้องทำให้ได้ดังคำปฏิญาณ อันนี้คือคำปฏิญาณนะเสือนั้นจำไว้ให้มันดัง ข้อนั้นแสนสำคัญ ข้อนั้นแสนสำคัญ เอาไว้ลั่นวาจาไว้ ข้อหนึ่งรักชาติ ข้อสองช่วยเหลือผู้อื่นได้ ข้อสามทำไปตามกฎ10 ข้อของลูกเสือเหลือนั้นมากเหลือจะขอสัญญา หากจะทำสิ่งใดต้องทำให้ได้ดังคำปฏิญาณ หากจะทำสิ่งใดต้องทำให้ได้ดังคำปฏิญาณ
นี่แหละเอากองนี่แหละครับไปเลย
แต่ถ้าบรรยายนี่ก็
เอาหมู่สามลูกครับ
ถ้าบรรยายถ้าเปิ้ลต้องการบรรยายก็มาเตือ
เจ้า
แต่ถ้าเป็นลูกเสือสามัญที่อบรมด้วยกัน
หมู่สามเดินครับ อ้อมไปเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ
ควรจะมาทีม
เราเดินเหมือนเมื่อกี้ครับเดินออกจากทางนี้แล้วอ้อม นะครับ หมู่สองครับกองสองลูกครับ เดินเลยครับ หมู่หนึ่งลุกขึ้น